ถูญาปลาลุงนะลูก โอ้ย สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพ่อกับสองน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยามเศร้าๆแม่กับปอมสองโตมาเข้าตู้ไว้แน่มันสิตายเน่า
ตายใช่ปะ
มันตายกับปอมกานะ ตัวบักใหญ่หนึ่ง
ตีเอาไว้
อาหารกินเฮามื้อนี้กับป่นกบพี่น้อง ป่นกบกินกับหนึ่งผักอีหุ่ม
เฮ้ย
จักจั่นแมงอี
แม่น้องเท่นเกลือจะว่ามันจะหักระดำเอ้ย
ว่าให้พังแล้วเฮาน่ะต้มกบไว้ตัวหนึ่งเอากบมาแต่ใส่พอบางห้ามไปขุดคำว่านนี่วะ ตัวสามสามนิ้วนี่แหละโอ้ยว่าซะ
ฟองอยู่ในไก่เออ ฟองอยู่พักก็ได้
ที่กินมันจะขาด
เอาปิ่นไปตัวที่ปานนี้กล่องกับพี่น้อง
ตัวบักใหญ่
มาพี่น้องมาว่าละยายห่างกินข้าวแล้วก็สิพาแม่ใหญ่ดำลงไปหาหลานสาวมื้อสุดท้ายมื้อนี้ ต่อไปก็บ่ได้พาลงบัดนี้
แขนไม่ไป
ผูกแขนกะคันปั๊บบุญก็บ่ได้ไปอีก ไปย้อนหลัง มันสิเป็นงานบุญพี่น้องเอ้ยในบ้านนี่ผัดบุญผัดบุญใหญ่บุญหยกยอดโสภาบุญผาป่ามันปาบ่ได้แหละ ไปผูกย้อนหลังเอา นี่ซื้อเสือให้สี่โต ตัวชาวบาท ซื้อเสือให้ตุกลิก ซื้อเสือให้น้องไม้มิ้น <laughs> ซื้ออันซื้อเหตุใบแจ้งเกิดอยู่พุ่นนะคุณหมอใส่ให้นะซื้ออีหยังแหละ ซื้อดาราพุ่น
ไข่น้อง ไข่บ่ อืมอืม
กินไข่เบิดช่องหน่วยเลย หากข้าวบ่กินกินแต่ไข่ ไข่ปรุงไข่ทรงเครื่องพี่น้อง อาบป้าโถบางคำสิอยู่ในอีพ่อบ่
สันก่อนเนี่ยพ่ออีกเขาอ่ะ
เนี่ยพ่อยังเทศอยู่นี่นะ
เพิ่งหัวข้างนี้เขาสั้นแหละ
ถูยาปลาลุงนะติลูก อันยิ้มหวานนะ ยิ้มหวาน
สบายดีพี่น้องอย่าไปน้ำข่อยเด้อ
นี่บ่ใหญ่แล้วนะ
ยินบ่ เจ้าอย่าไปน้ำข่อยเด้อ
ละ
ข่อยจะไปหาน้องข่อยเด้อ
ละสิไปอยู่
ไปอยู่บ่หาน้องนะ น้องหายกระแลนเข้าไปเบิ่ง หายอลีอล้อน้องก็หายคือเจ็บนี่ บ่ได้กินนม
อืมเบิด
น้ำนมแม่ยังบ่มา
มาเด้อพี่น้องป่นกบ อยู่ในตลาดก็เบิดหน่วยหนึ่ง แม่ก็เอาหายเศร้าบาทบ่ได้ซื้อหลาย
แม่กินน้ำหน่อยดิ
ให้มันใหญ่กินน้ำไหมลูก นี่ลูกหลานหน่อยนี่ให้มันใหญ่ตัวน่ะ ให้มันใหญ่ไว้ นี่ลูกหลานแกหน่อยนี่อ่ะนี่นี่
โอ้ก็ไปบีนั่นน่ะลูก
มาแม่แก้หายลูก
ลูกเขามันประเภทนั้นนี่
หัวเห็ดตาเคี้ยวแล้วก็จับรถทางสิกินเห็ดแต่ไม่ใหญ่อีกแล้ว เฮ้
อ่ะลูกอ่ะ
อืมอืม
อย่าให้อย่าให้
บักสูงมาตีนมาสูง
อ่ะลูกอ่ะอ่ะ จะหน่อยไอ้แทนผากรถใหญ่มาใหายได้เนี่ย
จะสวยนะ
ไอ้ตายตายลำคอ
มันบ่ได้ย้านมันหังเห็ดเอา
มัมลูกมัมรถมัมรถ มันจะมากินได้จะมันมัมเบิดปลาเลย เอาแม่มันจะมัมเบิดปลาได้นี่ นี่ อืม
เฮาบ่ได้ไปนอนนะคะบ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ยเขาก็อยู่ดีมีแห้งอยู่เนาะ บ่ผู้ได้ลูกก็ได้ กันไปนอนผัดตื่นมาทางนี้ผัดเมื่อเฮ็ดวัด
เอาเอาจะดึงออกมาสิล่ะ
ป้าอยากแล้วนะก็ได้ อย่าหามันท่านบุญ
แม่พอโฮมคือมันจะไป
เอาเว้ยอย่าพอโฮมสาธุอย่าให้บาปเนี่ยพอโฮมรักกับคนดี
ประมาณ น่าจะมีมาไปที่สว่างมีมาไป
ไปอยากไปบัดอย่างมาเที่ยงคืนก็โทรให้เขาไปเอา บอกบักกิ้งมาบักซีบ้าเด้อ
อืม อืมมัม
อยากมากก็อย่างได้บ่
อืม
อยากมากก็อย่างหลัดมากแล้ว
ป่นกบ กบกับตัวเดียวอุดหลูด
เลิกดื่นเที่ยงคืน
จับแล้ว เอาเอามัมมัมมัม ลูกมันจะแพ้กว่าเหรอ
กินลูกละ เบิดแล้วเบิดเลย ฉันบอกไปถาซื้ออยู่บ้านบักงัวเนี่ยมือแรง เขามาหลอกขายเห็นบ่เมื่อวานนี่กะ
ราคาหาตำ
อ๋อแล้วได้ขึ้น
ปล่อยแล้วเอาได้ขึ้น เปิดน้ำใส
อย่าเฮ็ดนั่นเจ้า เออหมอนี่เว้ย เพื่อโจทย์มันเป็นคิดมาเสีย
เป็นนอกประจำ
ทุกเมื่อเขาแล้วทีเนี้ยอย่างอย่าง
ดอก อย่าให้มันละ
แต่ไอ้กลมหนูมาให้แม่แก่ๆเกิดๆเนี่ยหนังหายยังหูกินเบิด คิดเสียตัวเองเอาบ่ได้ แต่เจ้าของกินไปเอามากินบ่ได้เนาะ
งมปลามาแล้วได้เบิดมาเนี่ย โอ้เดี๋ยวตามันงามแท้
มาอ้างอีพอนะ
โอ้
งามงามเดี๋ยวเด้อ
จับชงม่วงดำอีก
เดี๋ยวเด้อ ไปข้างนอกบ่ ไม่พอชนะเห็นไหม
แม่พันหายบอกว่าช้ามือหัวมัน บางคนเขียวเต็มปากเนาะ
นี่พอชนะไหม น้ำเย็นนี่ มาพอเทมา
สามสิบบาทอันนี้เขาซื้อร้อยหนึ่ง หักในถุง
ยกมา
ไปนอนกิน
อืม จะดื่มรถ
บ่ได้ซื้อนมไปให้ไปตลาด ยามาบางครั้งยาสุอยากนมเด้อบางยาขี่นั่น อยากนมแลน
อืม
ยาเปิดนมยาให้กินได้ จะว่ามาหยาเอากระตาลงเลยแม่หอยลงน้ำเลน เสร็จน้ำตามาเหนื่อยมาเหนื่อยยาว
นอนกับโบเป็น
มัมหน่อยไหมล่ะ
ก็ได้แต่แม่อี
จักจันบ่เหาะเห็นแล้ว
แม่มาเพื่อนท้าว่าด้านเขากอดกลางบ่อืมใช้อยู่เลย
คุณ
ยักมาลงไปก็
คุณ
มันเปลี่ยนแล้ว แล้วหมอไปขออีก
พอน้องเต้นทำประตักน้ำมาใส่อู้ให้อีแม่เถอะ
ขันบ่จักดูดขึ้นมันสลาย
มาเฮลาว่าพื้นหน้ามันบอก ไปเหาะตีเดี๋ยวบอลเฮ้ยมันก็ขุดนี่แหละไปเฮ
โดยโดย
อืมหน่อยๆก็สิพ่อ
มามา
มันถอกใส่จอกเอาเต็มจอกพอ
เอาอีกบ่
อิ่มแล้วไข่นะลูก จะอิ่มแล้ว บะ
เราตาเขียวเมา
เอาเห็นมา
เอาลงมาเมื่อคืนนะ ไปสิว่ายังได้วะมันโดดตีปากเลย
อืม หายเบิดโลก เป็นอะไร อ่ะ มันมันเหมือน อืมงูมันน้อยบ่ หืม
มันเนาะเธอกินมันถนัดแล้ว
มันหน่อยบางหลายกระคบให้มันใหญ่ลูก
ตัดตัดออกอีก
มาอีพอเห็นหายไป งูมันน่ะ
มันเข้มมันแข็งจังหน่อย
มาอีพอแป้งหายไปลูกงูมันไป จุนุจุนุจุนุเอาไว้ลูกหลานไว้ไว้
งูมันน้อยบ่